สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่แปดร้อยสิบหกนะครับ แปดหนึ่งหกนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับแปดหนึ่งหกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ มีคราบดินคราบผงคราบฝุ่นครับหมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อมาเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ฐานมีเส้นแซมครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จแสยิดแขนหักศอกนะครับหลวงปู่ภูนะครับ ยันสวยคมเลยครับ คมเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับ สมเด็จหลวงปู่ภูนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสิบเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ หลังมีแร่นะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ เก่าๆแห้งๆนะครับเนื้อออกลานๆนะครับ หมายเลขหกนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับคมลึกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับหลังลูกเหมือนนะครับ สมเด็จหลวงพ่อกวยหมายเลขเจ็ดนะครับหลังลูกเหมือนนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญรอห้านะครับ เหรียญหนึ่งเฟืองนะครับรอห้านะครับ พร้อมเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมครับหนึ่งเฟืองนะครับ เหรียญยังสวยนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตะโนดหลวงนะครับหลังติดข้างนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขหลังติดข้างนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะครับเนี่ย สภาพหิ้งนะครับเนี่ย หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระใสนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพระใสนะครับเนี่ย หูปิ้นปิ้นนะครับแล้วก็มีเส้นวิ่งนะครับตามข้างหูนะครับ พ่อพระใสนะครับ ตอกชื่อนะครับ พ่อพระใสนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงปีสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเสมาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมไกลทองนะครับปีหนึ่งหกนะครับเหรียญมหาลาภนะครับเนี่ยครับ สิบหกนะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ จะเป็นพระพุทธหล่อโบราณนะครับเนี่ยพิมพ์คล้ายๆพระกิ่งนะครับแต่ไม่มี กิ่งไม่ดังนะครับเนี่ยครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่แปดสองนะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับเนื้อผงลงรักนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อผงนะครับลงรักนะครับ สิบเก้าก็เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักเหมือนกันนะครับเป็นหลังแบบนะครับ หลังของร่อนๆแห้งๆเลยนะครับ หมายยี่สิบนะครับเป็นพระล่วงนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับนี่ครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ปลุกเสก พิธีใหญ่นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ